สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่สิบห้านะคะ มีนาคมเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ ขอเวลาสักสิบนาทีทำมาเมาท์มอยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ที่จริงวันนี้นึกคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ ว่าจะคุยเรื่องอะไร ก็เลยเอ่อจะเล่าอดีตให้ฟังดีกว่านะคะ <laughs> อดีตว่า เอ่อเข้าวงการสายฝอได้ยังไงนะคะ เพราะว่า ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะคะ สมัยก่อนด้วย ว่า เอ่อ ไปเจอฝรั่งได้ยังไง ไปเจอแฟนได้ยังไง แล้วก็เป็นพยาบาลทำไมถึงเอ่อมีแฟนฝรั่งประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเข้าวงการได้ยังไง <laughs> เข้าวงการ ก็เอ่อ ที่จริงก็ไม่อยากจะเล่าเท่าไหร่ แต่ว่า ก็สมัยนี้มันเปิดกว้างแล้วนะคะ ว่า คนมีแฟนฝรั่งเยอะเนาะ สมัยก่อนเราก็ เราก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยนะคะ ไม่ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยมากว่ามีแฟนฝรั่งเนาะสมัยก่อน ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยสนใจอะไรแหละ เอ่อ ก็จะมาเล่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ว่า เอ่อ เข้าวงการได้ยังไงนะคะ เอ่อ สมัยแรกที่ เอ่อ ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ที่โรงพยาบาลเนาะ แถวบางประกอบ ตอนนั้นก็ทำอยู่นานเหมือนกันนะคะ แล้วมัน มันหมด passion มัน มันเบื่อนะคะ ก็เลยลาออกเนาะ แล้วทีนี้ เอ่อ พอดีน้องสาว น้องสาวทำงานที่คลินิกหมอมวลชนนะคะ เขาเกี่ยวกับความงามเนาะ สมัยก่อน เอ่อ เขามีลูกค้านะคะ ลูกค้าเป็น เป็นผู้หญิงเนาะ เขามาประจำเลย เขาทำงานที่โรงแรมโซฟิเทลนะคะ โซฟิเทลสีลม สมัยก่อนเป็นโซฟิเทล ตอนนี้ เอ่อ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น พูมอน พูมอนโฮเทลหรือเปล่าตอนนี้นะคะ ที่สีลมเนาะ เพราะว่าไม่ได้กลับเมืองไทยมา ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้ว ไม่ ไม่รู้ว่า เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะคะ ก็ พอดีลูกค้าเขา เขาก็ถามลูกค้านะคะว่า เออ ทำงานที่ไหน เขาก็คุยกันปกติธรรมดาเนาะ ทำงานที่ไหน ลูกค้าก็บอกทำงานที่โซฟิเทลสีลม เป็นแผนก reception นะคะ อ่า ตอนนี้เขารับพนักงานอยู่นะ อะไรประมาณเนี้ย น้องสาวก็เลยบอกว่า เออ มาบอกเราว่าให้ ให้ลองไปสมัครดู เราก็ไปสมัคร แล้วเราก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอแฟนที่ ที่ ที่โรงแรมโซฟิเทลนะคะ ก็ ตอนที่ไปทำงานแรกๆที่โรงแรมนี่ชอบมาก เพราะว่า เราเห็นฝรั่งเห็น คนไทยที่ที่ผู้หญิงไทยนะคะเขาแต่งตัวสวยๆเนาะตอนเช้าเราทำงานที่ตำแหน่ง พนักงานเขาเรียกว่าอะไรอะ เด็กเสิร์ฟนะคะ คือตอนเช้า มันจะเป็นเอ่อ breakfast ใช่ไหมคะมันจะเป็นอาหารเช้าเราก็ไปเสิร์ฟกาแฟกับเสิร์ฟชาให้เขาแล้วลูกค้าเรียก ต้องการอะไรเราก็เราก็ ไปทำให้เขาบริการให้เขาถ้าจะเพิ่มเป็น ปกติจะเสิร์ฟกาแฟดำนะคะถ้าเขาอยากได้ โอเค ถ้าเขาอยากได้เอ่อ คาปูชิโน่หรือว่า กาแฟที่พิเศษนะคะเราก็ไปทำเพิ่มให้เขา ก็ ตอนเช้าตอนเช้าคือทำงานโรงแรมกับทำงานโรงพยาบาลต้องขอขอเล่าก่อนที่จะไปเจอแฟนนะคะว่ามันแตกต่างกันมากระหว่างโรงพยาบาลเราทำงานโรงพยาบาลเราเจอแต่ผู้ป่วยใช่ไหมคะ ทุกคนจะมาแบบเจ็บปวดเอ่อไม่สบาย แต่ว่าที่โรงแรมเนี่ย คือ มีแต่คนยิ้มมีแต่คนหัวเราะเราก็เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะเวลาเจอเวลาเจอลูกค้า ที่ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาพักที่โรงแรมเนาะ เราก็มีความสุขมากเราตอนนั้นเรามีความสุขมากที่ได้ทำงานโรงแรมนะคะ แล้วเราก็ แบบ active มากเราเราได้ทิปเยอะมากด้วยคือแบบเราเดินเอ่อพูดถึง เอ่อ ตอนนั้นทำไมได้เอ่อพูดภาษาได้ไหมเราพูดภาษาแทบจะไม่ค่อยได้นะคะได้นิดหน่อยแต่ว่า เราก็พยายามเอาตอนนั้นเราพยายามมากเราเราดูใน เอ่อซื้อหนังสือมาอ่านดูฟังฟังฟังวิดีโอฟังเทปสมัยก่อนฟังเทป นะคะ เราก็เรียนรู้ภาษาจากที่นั่นเราก็ถามเพื่อนถามเพื่อนร่วมงานว่าเราจะพูดยังไง อ่า <laughs> ประโยคแรก ประโยคแรกต้องพูดให้ได้ Good morning sir Good morning เอ่อ Madam Good morning เอ่อ เอ่อ เด็กๆอ่ะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรลืมไปแล้ว คุณจะต้องพูดให้ได้คือแล้วก็เวลาเราถือชากาแฟไปเนาะแบบมันมันจะมีชากับกาแฟ เราก็จะถามต้องถามให้ได้ว่าคือเราจะจดไว้เลยว่าเราจะต้องพูดว่ายังไงนะคะตอนนั้น Would you like tea or coffee เราก็พูดอย่างนี้เลยนะ <laughs> Would you like tea or coffee เอ่อ เขาก็โอเค coffee or tea เอ่อ tea นะคะอันนี้ภาษาเนเธอร์แลนด์บางทีอาจจะพูดภาษาเนเธอร์แลนด์เพราะว่าตอนนี้ใช้ภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะบางทีจำภาษาอังกฤษได้ เอ่ออาจจะปนกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนั้นมีความสุขมากทำงานแล้วก็ที่โรงพยาบาลเราต้อง เอ่อ ยังไงอะ เวลาเราเวลาเลิกงาน เวลาเข้างานก็ตรงเวลา เวลาเลิกงานมันไม่ตรงเวลามัน ถ้ามีคนไข้อยู่ยาว มันก็เราก็ต้องอยู่ ยาวตามไปนะคะ เพราะว่าทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง ถึงสองทุ่มนะคะ ตอนนั้นสมัยก่อนเป็นเป็นแผนกผู้ป่วยนอก แล้วก็ ที่โรงแรมเนี่ย เข้าตรงเวลาออกก็ตรงเวลาชอบมาก คือมันจะไม่มีงาน มันจะไม่มีงานค้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ ตอนตอนที่ทำงาน โรงแรมเนี่ย เราพักอยู่ที่ พระประแดงนะคะ ไกลมาก แล้วก็เราต้องข้ามสะพานสาทรมาที่โซฟิเทลสีลมนะคะ เราก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า เพราะว่าเข้างานเจ็ดโมง ตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อจะมานั่งรถเอ่อก่อนหกโมงเช้า เพราะว่าหลังหกโมงเช้าเนี่ย ถนนสาทรใครๆก็รู้ว่ารถมันจะติดมาก อาจจะติดเป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องขึ้นรถเมล์ตั้งแต่เช้า เพื่อจะข้ามเพื่อจะข้าม สะพานสาทรมา เราทำอยู่ประมาณเอ่อ ไม่แน่ใจ ว่าสิบหก สิบเจ็ดปีที่แล้วนะคะ สองเดือนหรือสามเดือนประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ได้เจอเอ่อแฟนฝรั่งคนแรก แต่แฟนฝรั่งคนแรกที่เจอนี่คือเอ่อ เรา มีเพื่อนมีเพื่อนคนไทยที่รู้จักกัน แล้ว เขาชวนเราไปเที่ยวนะคะ ตอนนั้นเราเราเราไม่เคยไปเที่ยวเลย เราไม่รู้จัก พูดถึงตอนที่ทำงานที่โรงพยาบาลเรารู้จักแค่ตลาดนัด ตลาดที่บางประกอบ แล้วก็เอ่อห้างเดอะมอลล์ท่าพระแค่นี้นะคะ เราเราไม่รู้จักแทบจะไม่รู้จักเรื่องโรงแรมเรื่องนักท่องเที่ยวเรื่องเอ่อสถานที่ท่องเที่ยว เราแทบจะไม่รู้จักเลยนะคะ แล้วก็ พอมาทำงานโรงแรมแล้วมีเพื่อนที่รู้จักเขาชวนเขาชวนเราไปเที่ยว เราก็โอเค เราเราไปเที่ยวด้วยเราก็ตื่นเต้นมากเพราะเราไม่เคยไปเที่ยวเอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีฝรั่งนะคะ ตอนนั้นมัน เอ่อ เป็นเป็นเป็นโรงแรมนะคะ โรงแรมหนึ่ง อยู่แถวสยามนะคะ แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆเป็นบาร์แล้วก็มีนักร้อง แล้วก็มีให้ดื่ม เอ่อ มันมันไม่เหมือนเอ่อ สวรรณาไม่ใช่อ่า ที่ที่แถวพระรามสามอ่ะ เคยไปเที่ยวอยู่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะค่ะ ที่เป็นผับที่เป็นผับใหญ่ๆ ที่เป็นผับคนไทยอะนะ จำชื่อไม่ได้ละแต่แต่ในโรงแรมมันจะเป็นเป็นผับเหมือนกัน แต่มันจะนั่งดื่ม แล้วก็มีนักร้องมาร้องให้ฟังนะคะ ก็เพื่อนก็ชวนไปแล้วเราก็ชวนน้องสาวเราไปด้วย น้องสาวเราก็เออ เราตื่นเต้นมากที่จะได้ไป ไม่ไม่รู้ว่าแต่งตัวยังไง แต่ว่าก็ถือว่าแต่งตัวสวยอยู่ ก็ไปเที่ยว กับเพื่อนคนนี้นะคะ เพื่อนก็เออเราสนุกมาก แต่มันเป็นเพลงฝรั่งหมดเลย บางเพลงเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ แล้วทีนี้เพื่อนคนนี้ก็ เจอ เจอเพื่อนเขาคนหนึ่งที่เป็นฝรั่ง เขาก็รู้จักกัน แล้วเขาก็แนะนำให้เรารู้จัก แล้วก็ เราก็โอเค เราก็ทำความรู้จักกับเขา แล้วเราก็ ไม่แน่ใจว่าเขาถามขอเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าเพื่อนขอเบอร์โทรศัพท์ ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนั้น เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว <coughs> แล้วทีนี้ เราก็ให้เบอร์ไป แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็โทรติดต่อเรามา ติดต่อเรามา แล้วก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมที่โรงแรม พอเขามาเมืองไทย เราเลิกงาน เขาก็พาเราไปเที่ยวไปล่องเรือ เอ่อ เจ้าพระยานะคะ เราไม่เคยล่องเรือเลยนะคะ แล้วก็พาไปล่องเรือเจ้าพระยา แล้วก็พาไป พาไปเดินจตุจักร พาไป รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวอย่างอื่น รู้จักร้านอาหาร อ่า หรูๆ แพงๆ พาไปดื่ม พาไปเที่ยว แล้วเราก็มีความ มีความ มีความรู้สึกว่า เออ เขารู้สึก take care ดีเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คบกันประมาณ สี่เดือน หรือว่าห้าเดือนไม่แน่ใจนะคะ แล้วเขาก็ชวนไปเที่ยวที่เวียดนามด้วย สองต่อสองนะคะ ชวนไปเที่ยว แล้วทีนี้ เราก็บอกว่า เออ เราจะไปเที่ยวได้ยังไง เพราะเราไม่มี holiday เราเพิ่งทำงานที่โรงแรมนะคะ เขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาจะดูแล take care หมดทุกอย่างเลย ทุกอย่างเธอไม่ต้องจ่าย เราฉันจะออกให้หมดเลย เราก็บอก เออ ก็ใจดีเนาะ ดีจังอะไรประมาณเนี้ย หลังจากนั้นก็ ลาออกจากงานนะคะ ลาออกจากงานแล้วก็นั่นแหละ คือแฟนฝรั่งคนแรกเลยนะคะ ที่ที่ที่เจอ แล้วก็ได้เข้าวงการสายฝอนะคะ แล้วก็ จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ คือแบบว่า เอ่อ ไม่คิดจะออก ไม่คิดจะ ไม่คิดจะออกจากวงการนี้ ถึงแม้จะจะมีเรื่องราวหรือว่ามีประสบการณ์แย่ๆ หรือว่ามีเรื่องราวไม่ดีเข้ามาในชีวิตเกี่ยวกับสายฝอ แต่เราก็ ถึงเราจะยังไงเราก็ยังขอเลือกสายฝออยู่ดีนะคะ เอ่อ เล่ามานาน เพื่อนๆจะ จะ จะ จะทนฟังนะเนี่ย เอาไว้คลิปหน้าดีกว่าไหมคะ เล่าต่อเนาะ เอาไว้คลิปหน้าหลังจาก หลังจากที่เราลาออกจากงานแล้วมันไปยังไงต่อดีไหมคะ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เกินสิบนาทีแล้วตอนแรกว่าจะคุยแค่สิบนาที มันก็สนุกดีนะ คุยเรื่องอดีต เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากออกจาก เอ่อ เอ่อ หลังจากลาออกจากที่ทำงานที่ ที่โรงแรมที่ โซฟิเทลแล้วไปยังไงต่อนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ